สวัสดีครับพบกับ channel ของ Super Hero Audio นะฮะวันนี้เราก็เช่นเคยครับมาตอบโจทย์น้องๆนะฮะที่มียังสอบถามผมมาเกี่ยวกับเรื่องตัวแอร์เคลื่อนที่อยู่นะฮะสำหรับคลิปเก่าๆที่ผมเคยทำแกะกล่องเจ้าตัวแอร์เคลื่อนที่ Natural Air หกพัน BTU เอาไว้นะฮะก็ในช่วงตอนนั้นที่ผมยังใช้งานมันอยู่ก็คือ ตอนที่ผมเช่าบ้านอยู่อ่ะวันนี้ก็จะมาตอบโจทย์น้องๆว่าใครบ้างนะครับที่เหมาะสมกับสำหรับการใช้งานเจ้าแอร์เคลื่อนที่บ้างนะฮะอันนี้ก็ไม่ตายตัวนะก็หวังว่าก็จะได้เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่เข้ามาฟังด้วยนะฮะว่าจริงๆแล้ว มันต้องมีอะไรบ้างนะฮะที่มันจะเกี่ยวกับความเหมาะสมที่เราต้องการจะใช้งานมันนะก็เริ่มต้นด้วยตัวนี้นะฮะแอร์เคลื่อนที่ หกพัน BTU นะฮะกำลังวัตต์ก็คือ หกร้อยสามสิบ วัตต์นะฮะตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่า ที่ผมมีอยู่ก็คือรุ่นตั้งแต่สมัยรุ่นแรกๆนะฮะที่แกะกล่องนะตัวนี้ก็จะมีรุ่นใหม่กว่านี้แล้วนะฮะคือหน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ช่องลมตัวนี้มันก็จะสายไปสายมาได้ฮะตัวนี้ฮะใบพัดตัว ด้านหน้าฮะแต่ตัวนี้เป็นรุ่นเก่ามันก็จะขยับไม่ได้ก็อยู่กับที่เลยฮะ ความแตกต่างตรงนั้นแล้วก็จะมีท่อลมร้อน ที่แถมมาก็คือติดกับบานเกล็ดแบบนี้นะฮะตรงนี้ ก็คือบานเกล็ดหรือช่องประตูฮะมันก็เลื่อนได้ฮะเลื่อนให้มันยาวขึ้นอย่างนี้ได้ ยาว ปึ๊บนี่หรือสั้นก็จะเป็นท่อแบบนี้ให้ลมออก ด้านนี้ก็เอาไว้ต่อกับหลังของแอร์นะฮะ เพราะว่าตัว แอร์เคลื่อนที่ มันก็คือ แอร์นั่นแหละ มัน <laughs> ก็คือแอร์เลยเพราะว่าแอร์เคลื่อนที่ก็ใช้หลักการเดียวกันกับพวกเครื่องทำความเย็นต่างๆที่มีคอมเพรสเซอร์ฮะพูดง่ายๆว่า มันก็ถูกย่อส่วนให้มันเล็กลงฮะเพื่อเรามาใช้งานแบบ สำหรับคนที่ต้องการจะใช้งานในพื้นที่ที่มันพอดีพอดีฮะไม่ใหญ่มากเกินไปสำหรับเจ้าตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ พื้นที่ห้องไม่เกินสองคูณสาม สองคูณสามเมตรครับ จริงๆก็สองคูณสองก็จะดีมาก ประมาณสองคูณสองเมตรก็อาจจะทำความเย็นได้ทั่วห้องเลยมันก็ต้องนึกดูว่าสองคูณสองนี่มันก็ค่อนข้างจะเล็กพอสมควร ก็ต้องลองคำนวณดูนะฮะว่าที่เราต้องการใช้งานเนี่ยมันพื้นที่มันมากมายแค่ไหนนะฮะถ้ามากตัว หกพัน BTU ก็เอาไม่อยู่ฮะเพราะว่ามันเย็นได้ไม่ทั่วแล้วที่ที่มีซอกมีมุมเยอะๆก็อาจจะทำให้ ลดลดลดความเย็นมันหายไปด้วยส่วนหนึ่งฮะเอาวันนี้ก็จะมาตอบโจทย์ว่าใครบ้างที่เหมาะสมนะฮะก็คือ ผมว่า นี้ตามความคิดผมก็อาจจะ คิดแตกต่างกันไปหลายๆท่านคือความต้องการอาจจะไม่เหมือนกัน ก็คือคนที่เช่าบ้าน เช่าบ้านอยู่ไม่ใช่บ้านของตัวเอง เป็นนักศึกษาเป็นอะไรประมาณนี้ ที่เจ้าของบ้านไม่อยากให้ติดแอร์แอร์ตัวใหญ่อย่างเงี้ยฮะแล้วคือเกิดว่า เขามีข้อจำกัดคือไม่อยากให้เจาะผนังของเขา อะไรประมาณนั้นก็คือจะทำให้ เราก็จะต้องทนใช้พัดลมอะไรอย่างนี้ก็ <laughs> ก็ไม่เชิงถ้าเรามีตัวนี้มันก็ช่วยได้นะฮะเพราะว่าเราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องเจาะ เจาะบ้านเขาเลยเพราะว่าเราก็ต่อออกพวก บานเกล็ดหรือว่าเป็น หน้าต่างหน้าต่างบานเลื่อนนี้ที่เลื่อนได้ก็เอาตัวท่อลมร้อนที่เขาแถมมาให้เป็นช่องๆตัวนี้หนีบเข้าไปในนั้นก็ได้แล้วก็ติดเทปติดอะไรให้มันแน่นหนาเพื่อไม่ให้ลมมัน ถูก ดันดูดดูดออกมาตาม ดูดภายนอกนะฮะลมภายนอกมันจะเข้ามาถ้าเราดูด ตัวเนี้ย เครื่องอ่ะมันจะดูดดูดลมภายนอกเข้ามาเราต้องปิดให้มันค่อนข้างจะแน่นหน่อยประมาณนะครับจากของท่อลมร้อนนะ ถ้าเรามีพื้นที่ที่จะ ต่อท่อลมร้อนได้เราก็ เหมาะสมที่เราจะติดตั้งกับตัวแอร์เคลื่อนที่ได้อันนี้ในกรณีที่เราไปอยู่บ้านเช่าหรือหอพักที่เจ้าของเขาไม่ต้องการให้เจาะ ผนังของเขาคือไม่ให้ติดแอร์พูดง่ายๆเราจะติดแอร์แล้วก็ไม่ให้ติด <laughs> ก็ใช้ตัวนี้ได้นะแก้ไขได้เลยฮะประมาณนั้นแต่ถ้าบอกว่าเจ้าของเขายินดีติดแอร์ไปเลยติดได้แล้วก็เดี๋ยวค่อยถอดเอาไปได้ คืนได้ก็ติดแอร์ใหญ่ดีกว่า เย็นกว่ากันเยอะฮะประมาณนั้นค่าไฟแล้วจริงๆแล้วถ้าเทียบค่าไฟกันกับการใช้งานกับพื้นที่ห้องที่มันกว้างๆยังไงก็ตัวแอร์ใหญ่ก็ กินไฟพอๆกันนะฮะกินไฟพอๆกันกับตัวนี้แต่เรานอนได้เย็นกว่าไงเรานอนแอร์ใหญ่เรามันทำความเย็นได้มากกว่าใช่ไหมมันก็เย็นกว่า สบายกว่าเดินตรงไหนเราก็เย็นหมดแต่ถ้าใช้แอร์เล็กพื้นที่มันกว้างห้องสักสี่คูณสี่เมตร ไม่เย็นเย็นไม่ทั่ว เราก็จ่ายค่าไฟพอๆกันเพราะว่าแอร์มันไม่ตัดประมาณนั้นนะฮะพันสามพันสี่เหมือนกันก็ทำให้ ความเหมาะสมในการใช้งานก็ต้องมาคำนวณดูตรงนี้แล้วกันนะฮะ ก็สำหรับคนที่อยู่หอพักมีพื้นที่ที่จะต่อท่อลมร้อนได้ก็ใช้งานได้ต้องนึกถึงท่อลมร้อนด้วยแล้วก็ สำหรับคนที่อยู่ที่บ้านของตัวเองผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่หรอกสำหรับการใช้งานแอร์เคลื่อนที่หรือบางคนอยู่บ้านตัวเองแต่ว่าไม่ห้องก็มีห้องขนาดไม่กว้างมากก็ยังสามารถใช้ตัวนี้มาก็ มันเหมาะสมอ่าพูดง่ายมันเหมาะสมสำหรับแอร์ตัวนี้พื้นที่สองคูณสามเมตรเออเราแอร์ตัวนี้มาใช้มันเย็นทั่วๆได้มันก็ความต้องการประมาณนั้นก็เหมาะสมสำหรับเขาได้เช่นกันนะฮะก็แล้วแต่บ้านใคร เป็นยังไงก็แล้วแต่ฮะสำหรับเหมือนบ้านผมตอนนี้ห้องมันก็ สี่คูณสี่ สี่คูณห้าประมาณนะฮะมันห้องมันกว้างหน่อยเหมือนห้องนี้เป็นห้องดนตรีก็ ติดแอร์เอาแอร์ตัวนี้ติดเท่าไหร่มันก็ไม่เย็นละฮะเปิดไว้ตั้งแต่เช้ายันเย็นมันก็ไม่เย็น <laughs> มันก็ไม่เย็นทั่วห้องฮะมันก็จะอึนๆอยู่ฮะลมเย็นมันเย็นใช่ฮะเราจะนอนเอาปมลมเป่าที่ตัว <laughs> มันก็ได้แค่นั้นนะฮะ ก็ติดแอร์ เก้าพัน บี ที ยู ไปจบเลยเปิดในห้องนี้ก็เย็นฉ่ำสบายใจ ประมาณนั้นนะฮะผมว่าก็นี่ฮะที่สำหรับ คนที่ต้องการใช้งานก็หนึ่งต้องดูพื้นที่ของตัวเองก่อนนะฮะว่าพื้นที่เหมาะสมสำหรับแอร์เจ้าโทพัน บี ที ยู หรือไม่ สองคูณสอง สองคูณสาม แค่นี้พอฮะกว้างกว่านี้ก็ไม่ไหวแน่นอนครับตัวแอร์เล็กตัวนี้ หกพัน บี ที ยู ก็มันก็จะกินไฟด้วยมันก็จะทำให้เราแบบเย็นไม่ทั่วด้วยนะฮะไม่ชื่นใจ ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ท่อลมร้อนมีที่ติดตั้งหรือไม่นะฮะถ้ามีที่ติดตั้ง สามารถมีบานเกล็ดออกไปด้านหลังโดยที่ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะฮะไม่ติดตั้งออกไปด้านหน้าให้ลมร้อนเป่าคนที่เดินอยู่หน้าห้องเราก็ไม่ work แบบนั้นฮะ ความเหมาะสมก็ลองไปดูแต่ละสถานที่ของตัวเองก็แล้วกันนะฮะ ก็ยังมีอีกหลายหลายท่านที่สอบถามมาว่าโอ้จะนำไปใช้งานเกี่ยวกับพวก food truck ฮะ food รถขายของผมว่าผมก็ ก็คุยกันคุยกันแบบแนะนำกันนะฮะว่าผมว่าก็มันจากที่ผมใช้งานมาผมว่ามันก็เย็น ในในในระดับหนึ่ง ก็ถ้าอยู่ในพื้นที่ของ food truck เนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่จำกัดอยู่แล้ว อ่าเมตรกว่าๆสองเมตรกว่าๆเนี่ยผมว่าน่าจะใช้งานได้ แต่ผมไม่ทราบนะว่าเขาติดตั้งไปหรือยังผมก็บอกเขาไปว่าน่าจะใช้ได้ประมาณนั้นนะฮะว่าความต้องการของเขามันเป็นอย่างนั้น ก็ยังสอบถามกันมาได้เช่นเคยนะครับไอเดียของแต่ละท่านอาจจะแตกต่างกันออกไปนะฮะสำหรับการใช้งานในแต่ละพื้นที่ของแต่ละท่านก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะฮะสำหรับ คนที่เล็งอยู่เพราะว่าราคาเจ้าตัวนี้มันแค่ สี่พัน กว่าบาทมันก็ทำให้แบบว่าคนที่อยากนอนแอร์มันน่าสนใจบางคนก็ซื้อมาแล้วก็ซื้อเต็นท์ที่เป็นมุ้งสำหรับมุ้งแอร์เคลื่อนที่อย่างเงี้ยฮะก็นอนเย็นสบายดีฮะถ้าคนแบบว่า ต้องการแบบนั้นก็ทำได้อ่าไม่มีปัญหา แล้วแต่ความต้องการของแต่ละท่านนะฮะก็หวังว่า น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคลิปนี้ที่จะบอกน้องๆนะฮะเกี่ยวกับพื้นที่เกี่ยวกับ ความเย็นของแอร์ตัวนี้แล้วก็ข้อจำกัดของแอร์ ตัวนี้ต้องทำยังไงบ้างก็ น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ยังไงก็ตัวนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะผมก็ยังเปิดใช้อยู่ตอนนี้ก็ประมาณสักสามปีละ สามปีกว่าๆแล้วล่ะเพราะว่า ยัง เปิดใช้งานเล่นๆอยู่ในห้องอยู่อีกห้องหนึ่งฮะก็ห้องนี้ก็อันนี้เอามาตั้งไว้ให้ดูว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ข้างหลังก็อ่ะผมเคยพูดผิดเอาไว้วันนี้ผมก็จะมาแก้ตัวแล้วกัน <laughs> ตอนที่ผมแกะกล่องครั้งแรกผมก็เป็นแอร์ตัวแรกแอร์ตัวแรกของผมนะฮะแอร์เคลื่อนที่ตัวแรกนะฮะไม่ใช่แอร์ตัวแรกแอร์เคลื่อนที่ตัวแรกของผมที่ผมมีเหมือนกันผมก็พูดมั่วไปบ้าง <laughs> ต้องขออภัยนะครับในช่วงคลิปแรกๆตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันจะมีช่อง ต่ออะไรนะน้ำยาแอร์จริงๆมันไม่ใช่ฮะมันเป็นช่องระบาย ช่องระบายน้ำนะฮะของ คอยเย็นตรงนี้ก็เป็นช่องระบายน้ำเหมือนกันด้านล่างตรงนี้ มีท่อออกมา ช่องระบายน้ำของ คอยร้อนนะฮะตัวนี้นะฮะอันนี้ที่ต่อท่อลมร้อนที่สอบถามกันมาว่า ถ้ามันเป็นแอร์เนี่ยมันต้องต่อ ท่อน้ำออกไหมฮะแล้วแอร์เคลื่อนที่ไม่ต้องนะฮะไม่ต้องไม่ต้องเปิดมันไม่ต้องเปิดเพราะว่าเขาบอกว่าในคู่มือเขาบอกว่าน้ำที่อยู่ภายในนี้นะฮะก็คือมันจะมีรางน้ำอยู่ด้านในมันก็จะไปช่วยระบายความร้อนของตัวเครื่องอีกทีหนึ่งนะฮะในพวกนี้ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเปิดมันนะฮะก็คือนอกจากว่าตัวเครื่องจะด้านหน้าจะโชว์ว่าน้ำเต็มเราถึงค่อย มาเปิดน้ำออกตรงนี้แล้วก็อาจจะต้องล้างพวกด้านในนี้นะฮะที่มันมีช่อง ที่เป็นเอ่อ รางน้ำของรางน้ำหยดอยู่ มันจะมีตะไคร่อยู่ข้างในนะฮะเวลาผมล้างเมื่อก่อน มันก็จะเปิดไปถึงข้างในนะฮะก็ฉีดเข้าไปทะลุข้างในเลยมันก็จะมีตะไคร่อยู่เยอะมากนะฮะเวลาเราเคาะออกมามันจะออกมาด้านนี้แหละพวกนี้เหมือนกันนะฮะทั้งสองฝั่งสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำเต็มน้ำหยดมากๆก็อาจจะมีตะไคร่อยู่ด้านในพวกนี้เยอะนะฮะ ตอนนี้ก็ ล้างด้วย พวกต่างๆครับผมก็ล้างไปหลายๆวิธีก็ฉีดน้ำเข้าไปได้ไม่มีปัญหาตัวนี้อย่าไปฉีดเข้าที่คอนโซลหน้าแค่นั้นเองครับเพราะด้านหลังเนี่ยมันมีพัดลมอยู่ตัวหนึ่ง กับ เอ่อไม่ได้มีแผงวงจรอะไรมีคอย แล้วก็มีช่องพัดลมอยู่ข้างในนี้ก็จะฉีดเข้าไปในนี้ฮะฉีดเข้าไปช่องพัดลมนี้ไม่โอเคเท่าไหร่ก็ฉีดในแผงพวกนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นรางแล้วก็ฉีดช่องรางมันแล้วก็ฉีดช่องที่รางมันตรงนี้นะฮะมันก็จะไม่ไปถึงพัดลม ฮะตัวใบพัดพัดลมอยู่ข้างใน ฮะด้านหน้าก็มันก็มีพัดลมเหมือนกัน อย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปฉีดอะไรมันครับเพราะว่าถ้ามันสะอาดดีอยู่ ก็อย่าไปฉีดถึงด้านหน้าที่เป็น ปุ่มกดตรงนี้นะฮะเพราะมันมีแผงวงจรก็เดี๋ยวจะเสีย <laughs> เสียแล้วกดไม่ได้ก็เดี๋ยวว่าผมว่าพาสอนล้างแอร์แล้วก็ฉีดน้ำเข้าไปพัง <laughs> ประมาณนั้นถ้าท่านที่ไม่มั่นใจก็ ให้ช่างล้างก็ได้นะฮะล้างไม่ต้องล้างเองก็ได้ฮะสำหรับ สำหรับท่านที่ไม่แน่ใจนะฮะก็ ให้ช่างล้างเลยดีกว่าเขาจะล้างสะอาดเอี่ยมเลยฮะ คิดว่าจบแต่เพียงนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ตอบโจทย์น้องๆนะฮะที่ต้องการจะอยากรู้ว่าแอร์เคลื่อนที่เหมาะสำหรับเขาหรือเปล่าแบบนี้นะฮะแล้วก็เหมาะสำหรับใครบ้างนะฮะแล้วก็การใช้งานต้องมีข้อจำกัดยังไงบ้างแล้วก็ต้อง ใช้ในรูปแบบไหนบ้างนะฮะก็คิดว่าน่าจะ โอเคแล้วล่ะคิดว่าน่าจะพอเข้าใจสำหรับ ท่านที่สงสัยอยู่ก็ยังสอบถามเข้ามาได้เช่นเคยครับทางเพจของผมด้านล่างที่ผมเอาไว้ให้นะฮะก็สอบถามก็ได้สองปีสามปีเราก็ยังคุยกันได้เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงว่า จะยังไงผมก็มีเวลามาตอบให้อยู่แล้วครับไม่ไม่ต้องคิดว่า จะตอบไม่ตอบอะไรเงี้ยไงผมก็ตอบทุกคนนะฮะ <laughs> ก็โอเคครับไงคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับไปก่อนง่ายๆก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับบางทีผมก็จะมีคลิปที่แกะกล่องอย่างนู้นอย่างนี้หรือว่ามีรีวิวของ สนุกสนุกบ้างฮะสนุกของผมคนเดียว <laughs> ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับคลิปนี้ก็ลาจบไปเพียงนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ